เพื่อนๆ พาย่างชมอากาศ เบิ่งไฟเพิ่นติด ติดงานศพ ไฟทางเข้าบ้านเพิ่น กำลังจะมืด ตอนนี้เพิ่นกำลังไอ้นั่น คนกำลังมาหลายเลย รถจอด เพิ่นจะมาฟังสวด ให้พ่อบ้านไปแล้ว พ่อบ้านไป ประมาณให้พุ้นละ คืนสุดท้ายพุ้นละ จั่งสิไปนำเพิ่น ให้แต่พ่อบ้านไปก่อน เพิ่นติดไฟ ไฟนำทาง รถมาจอดหลายแล้ว จักหน่อยเพิ่นก็สิได้เวลาฟังสวดแล้ว โศกเศร้าเนาะเพื่อนๆ เห็นสภาพจั่งซี้แล้วก็โศกเศร้าเนาะ คนเฮา ชีวิตคนเฮาก็มีแค่นี้ล่ะ เพื่อนๆ เอ้ย จะดิ้นรนเกินไป เอามีพออยู่พอกินพอละ เฮาก็บ่รู้ว่ามื้อใดเฮาสิไปเนาะ ขอบคุณหลายๆ เพื่อนๆ เอ้ย เข้ามาเบิ่งคลิป